เอาละครับก็สวัสดีครับก็พบกับผมช่อง Shaor นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีตั้งค่าการแจ้งเตือนของสตรีมเมอร์วิธีการส่ง seed นะครับให้มันขึ้นบนหน้าจอนะครับ เวลาเราสตรีมมันจะขึ้น seed ของผู้ที่ส่งสตรีที่ส่ง seed ให้เรานะครับ พอเรามาที่ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็เราทำการล็อกอินในบัญชีที่เรามี ของ Night Crows นะครับ ก็ล็อกอิน หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ เอส เอส สาม ตัวนะครับ ก็มาที่ Streamer Support Status นะครับ ก็มันจะมาหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อสตรีมเมอร์ทั้งหมดของ Night Crows แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Streamer อ่าก็จะแสดงรายละเอียดว่า จะมีหน้าตาของ Streamer My Page นะครับ ก็คือเรามาที่ Manage Information นะครับ ก็จะมีให้เรา Copy ตรงนี้นะครับ เราสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปใส่ใน แพลตฟอร์มที่เราสตรีมเมอร์ได้เลยครับ ของผมจะไปใส่ใน โอ บี เอส เราก็ทำการ Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดู Preview ก็กดตรงนี้มันจะขึ้น รูปนี้นะครับ เวลาเรา เวลามีคนส่ง seed มันก็จะแสดงบนหน้าจอสตรีมเมอร์ของแต่ละคน แต่ชื่อตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามชื่อของคนที่ส่ง seed ของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวน seed ที่ของผู้สนับสนุนส่งมา นั่นเองเนี่ยครับ ก็คือหลังจากที่เรา เอาลิงก์เสร็จนะครับ เรามาที่ตรงนี้เลยนะครับ เราทำการเลือก สกรีนเสร็จ หรือว่าแล้วก็เราที่มาที่ซอสนะครับ ถ้าใครเลือก โอ บี เอส นะครับ ในการสตรีมนะครับ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยว่า เป็นอะไรของอะไรนะครับ ก็คือผมเขียนว่า seed แล้วกัน อ่าแล้วก็เราเอาลิงก์ที่เรา Copy มาใน สตรีมเมอร์เมื่อกี้ครับ ก็คือกดวางได้เลย อันนี้ก็กดโอเค ทีนี้เราก็จะได้การแจ้งเตือนเวลาเราสตรีมเมอร์ เวลาเราสตรีม ก็จะขึ้นเวลามีคนส่ง seed มามาให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะสอนเพียงเท่านี้ครับ ใครที่มี seed ก็สามารถส่งให้ผมด้วยนะครับ Shaor สองเจ็ดเจ็ดสาม ครับ ฝากส่ง seed ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นช่องทางในการไลฟ์สตรีมของผมนะครับใน TikTok นะครับ ก็ฝากรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ